เฮ้ยเกิดอุ้ยบุกบ้านเต็มเลยครับช่วยด้วย no no
หนีแล้ว
โอ้
มาเลย โอ้
ผมยังจะพาตาย
เมื่อกี้มัน
หาอะไรปิดบ้านก่อนก็ได้ครับผมมี dirt พอดีครับ
คุณเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตามหน้าหา dirt เดี๋ยวเราต้องไปตาม
ครับมี
เดี๋ยวเราต้องไปตามหน้าหา dirt เอ้ยก่อนผมมีไอเดียครับอย่างเงี้ยแค่ปิดแค่ตรงเตียงก็พอแล้วครับ
ใช่ครับ
เออปิดห้องเป็นห้องเหรอครับ
ห้องแม่งกลางบ้านเลยฮะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขุด dirt คืนก่อน
เdirt หมดแล้วอ่ะ
เนี่ยครับมาช่วยขุดคืนดีครับ ผมวางไปแล้ววางเต็มเลย
เอากี่ชั้นนะครับ
เอาสี่ดีครับชั้นสี่เป็นกำแพงครับทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้ทางเข้าอะครับพี่
เข้าไม่ได้
เอาลืมทางเข้าด้วยที
โอเค
โอเคเข้ารีบเข้า
ต้องก็ปิดต้องปิดหัวให้ได้อะ
แล้วก็ปิดไปเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนเช้าค่อย
ปิดหัวไม่พอนี่คือปัญหา
เราว่าพอ
เหลือเดินอยู่5 อันนะพวกเหลือเท่าไหร่อะ
เหลือ15
อ๋อ
ปิด
ลบ 11
เลยเหรอแค่นี้เหรอโอเคปิดเลย
<laughs> โอเค
แต่ระวังนอนเฟลนะครับตื่นขึ้นมาต้องรีบออกให้ได้ครับเดี๋ยวตายครับ โอเคครับ
ผมนอนแล้ว
โอ้ยไม่เตียงดูด้วยได้โอเคมาได้ละ
ติดนะฮะโอเค
โอเคครับ
อืม
หวังว่าให้รอดนะครับ ตะนะแต่โอ้คุณลืมติดไฟ
no ไม่พออีกเหรอวะเอ้าจะเกิดแรงหนาเนี่ยพวกนี้
เราจะตายแล้ว no
มันจะเอาอะไรเนี่ยตีไม่ถึงอะตีไม่ถึงอะครับ โอเค
โอเคครับผมต้องไปเอาของก่อน
มึงจะเกิดใช่ไหมมาดิ
ปิดขึ้นก่อนครับเดิร์ดอยู่ไหนวะเออ
เตียงหายไปไหนเตียงนึงนะครับ
โอ้เตียงหาย
อ้าว ผมตีไปเองครับโทษทีโทษทีโทษทีครับ
ใครติดเตียงไว้วะเนี่ย
เอ้ย
อ้าว
โอ้ยใครทุบวะ
โทษที โอเคนอน
แต่ ถ้ามันเกิดอีกนี้คุณเอาไงครับ
ยอมแพ้ อ้า no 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 จะตายแล้ว
เตียง
no
ทุบเตียงช่วยเขาเร็ว
ว้าว
ไงดีวะเนี่ยมันเกิดได้ไงวะ
โอเคนี่คือ
และ
lesson learned is ไม่ต้องนอนครับ <laughs> เราต้องผจญภัยเรื่อยๆ
ผจญภัยเลยดีกว่าวะ
โอเค
ตัวบาสเหรอครับ
บ้านก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนรอบ้านสำเร็จก่อนเถอะไอ้พวกซอมบี้เอ้ย
โอ้ยขุดเฟลอะ
เออ เราว่าบ้านใหญ่เกินสำหรับ3 คนนะโอ้โห skeleton หน้าบ้าน สร้างดาบก่อนดีกว่าวะไม่มีดาบ
โอเคงั้นปัญหาแล้วคือพวกเราต้องรอเช้าใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เจริญ
ไปผจญภัยดีครับคุณจะรอทำไมอะ หรือว่าคุณกลัวครับ
กลัว เดี๋ยวงั้นพวกเรารอเอ้ยกลัวพังแล้ว
กลับมาใหม่ทีหลังเหรอครับ
ไม่ เราพวกเรา
ขอสติ๊กนะครับ
เดี๋ยวพวกเรากลับรอให้เช้าก่อนแล้วกลับมาใหม่ทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราต้องแบบเสี่ยงชีวิตไปล่าไม้มาปิดหลังคาก่อนไม่ก็ล่าอะไรก็ได้มาปิดหลังคาโอเคนะครับเดี๋ยวพวกเรากลับมาใหม่สักครู่กลับมาแล้วครับขอโทษนะครับที่เราต้องคัดไปประมาณวันหนึ่งเพราะว่าเราหาเวลาหาไม้มาทำหลังคาครับ
หนึ่งวันในเกมนะครับอย่าเข้าใจผิด
<laughs> โอเคตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าป่าตรงนี้มันโล่งเลยนะอุ้ย อ๋อ ตกใจหมด โอเคครับ นี่ครับไม้มันก็แหว่งๆแบบแปลกๆไปนะครับเพราะว่าเราตัดเพิ่งตัดไปเอง ตรงนี้ใครมาขุดบล็อกตรงนี้ไว้เนี่ยเหลี่ยมแบบใสพอดีเลยอ่ะ
จริงเหรอครับ
ดูดิ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
งง
ไปเนี่ยครับมีเศษต้นไม้เหลือไม่รู้ใครขุดเนี่ย
ช่าง โอเคเดี๋ยวจะทำอะไรให้ผู้ชมต่อดีกว่า <gasps> หมู
ให้ผมต่อวงจรประตูกลไกไหมครับ
แล้วก่อน เอางี้ดีกว่าเราต่อเติมบ้านกัน
เออนายต่อเติมบ้านเดี๋ยวผมไปหาขุดแร่แล้วกันครับ
ครับผมครับ
คุณอ่ะ ไป คุณลอง มาช่วยผมต่อเติมบ้าน หาไม้ Wood getting day bitches
อ้าวทำไมตัดไม้ไม่ได้อะ
ใครตัดไม้ตรงนี้ว่าเฟลอะ
ไม่รู้ครับ
ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เป็นไร
ตัดไม้ไม่ได้
แสดงว่ามันแหลกอะ
นายใช้เครื่องที่อะไรขุดครับนายใช้อะไรขุด
อูดครับ
เออนายใช้อะไรตัดไม้ครับพูดผิด
ขวานนี่แหละฮะแต่เป็นไม้
ขวานไม้หรือเปล่า
ครับผม
บอกว่ามันเป็น World Edit ครับเขาไม่ให้ใช้ขวานไม้ครับ
เอาเหรอ
แล้วคุณตั้ง World Edit ไว้เหรอฟุก
ก็ตั้งไว้ครับแต่ไม่เคยใช้ นานๆแบบ
เบื่อเบื่อก็ใช้ว่างั้น
เออใช้ล้างโลกเล่นสร้าง map ใหม่แล้วก็ล้างโลกเล่น
หนุกปะ
สนุกอะ แต่โลกมันเละเป็นจุนนะ
โนไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยจะมืดแล้วกลับบ้านแล้วขอตัดไม้ต้นนี้ก่อน
ผมไม่กลับนะครับ
เอ้า no เอ้างง หนึ่งนะครับมาแล้วครับกลับมาแล้วเมื่อกี้พ่อเรียกไม่มีอะไรมาก โอเค เราไปต่อเติมบ้านกันต่อ
ผมขุดแร่แต่หาทางออกไม่เจอครับ
โอ้ง่ายวะเฮ้ย ใครหลุดไปวะ
ใครหลุดครับ
หลอมชัวร์
ลอมหลุดมั้งครับไม่หลุดครับจริง
โอเคกลับมาแล้ว อะไรครับหลอมคุณทำอะไรครับเนี่ยหลอม ไป
ลอมพูดคนเดียวหรือเปล่าวะ
ไม่เสียงไมค์หลอมยังอยู่อะ
ยังอยู่ครับ ยังอยู่
ยังอยู่
แล้วทำไมเงียบนะครับ
ยังอยู่ครับ
แค่ขี้เกียจพูดมั้ง
ฮัลโหลครับ
ครับ
ทำไมครับ
สวัสดีครับพ่อมาครับ
อ๋อครับ
ขออะไร
โอเค
ผมเจอทาง
เป็นนะให้
เย่กลับบ้านเย่ขุดแร่
นอกบ้านมันมี
รู้สึกว่าจะได้ถ่านหินมา19อันครับ
นอกบ้านมันมีสัตว์ประหลาดอะไรป่าวะไม่มีดีต่อเติมดีกว่า
ไม่มีอะไรแล้วครับคอม skeleton อยู่ในน้ำอะครับ octopus อีก4ตัว
ปลาหมึกกี้อันนี้จะเป็นห้องเดินเล่นของเรานะครับ
เย่
พอละ
นี่มันใช่การเอาชีวิตรอดในคืนแรกเหรอครับ
มันหลายคืนแล้วครับ เดี๋ยวก็จะตัดคลิปไม่ต้องห่วง
ตัดคลิปเป็น part เหรอครับ
ใช่
บ้านพวกเราเย่
ติดเฟลครับ
นี่หลังบ้านเหรอครับ
จะทำเป็นที่แบบดูซอมบี้ คือแบบซอมบี้อัดเราถึงเราก็อัดมันถึง
<chuckles> ผมไม่กลัวอะไรนะครับกลัวไฟ กลัวไฟหมดบ้าน เอ้ยกลัวไฟไหม้บ้านดิ
สร้างบ้านจากไม้มันก็ต้องเป็นปัญหากันบ้างไม่ต้องห่วงมันเรื่องธรรมดา ติด
งั้น charcoal มันสร้างไอ้นี่ได้ไหมวะ charcoal มันสร้างไอ้อะไรวะทัดได้ไหม
ได้
Yeah bitch
ลืมทำไมต้องใช้ขวานตีด้วยวะ โอเค
เออ
มา แปะไว้ปึ๊บปึ๊บ
สร้างไฟจุดบ้านเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยว fail อะ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เฟลเลยเห็นไหม เฮ้ย
เอ้ยเสียง skeleton ยิงเหรอ
ใครยิงวะ no โอ้ยโดนยิง
ประตูบ้านก็ไม่ปิดอะไรวะเนี่ย
อุ้ย ลอม ลอมลอมมันยิงลอมอยู่อะ
ครับ
สเกมันยิงอยู่อะสาเกเนี่ย
แป๊บนึงนะครับขอไปเข้าห้องน้ำนะครับปวดอย่างหนักเลยครับ
มันยิงลอมอยู่แล้ว
แป๊บนึงนะครับปวดอย่าง
โดนยิงโดนยิงโอเค
คุ้มครองคุ้มครองลอมเดียว
คุ้มครองไม่ได้มันอยู่ข้างนอกเอาไป
ไฟ64
หนึ่งดอกโอเค
ไฟ 64อันปักบ้านเกือบหมดเลยครับ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ให้มอนเกิดครับผมไม่ยอมครับยอมใช้ไฟ
เอาไงดีวะไม่มี Ender แถวนี้ไงไปลุยกันดีกว่า
จะหา Enderman เหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมจะไปเอาทรายมาทำกระจก
อ๋อ ทรายเหรอทรายก็มีนี่แถวบ้านเราเลยอะ
ก็ได้ไงก็จะไปลุยมันจะลุยไปเอาเนี่ย เข้าใจพี่โอเค
หน้าบ้านก็มี
อย่า
ข้างบ้านอะเต็มเลยอะ
เอาอยู่เนี่ยเห็นปะ
เราเอาอยู่เนี่ยนายอยู่ข้างบ้านฝั่งไหนแล้วนะ
อุ้ยน้ำทะลัก
เราเอ้ยน้ำทะลัก เอา cobblestone ปิด fail อะ
วันนี้ครับหลังจากที่เราได้ปลดทุกข์มานะฮะ
ตกทุกข์เหรอ
สบาย
มัน
โล่งขึ้นเยอะนะฮะ
หนักหรือเบาครับ
นะครับเป็นน้ำฮะ ที่เป็นน้ำนะฮะสรุป
พูดแบบนี้เลยเหรอครับ ไม่เกรงใจผู้ชมเลย
เป็น
<chuckles>
ไม่เป็นไรรายการเราไปกันเอง
เอากันเองนะฮะ
อ้าว
กันเอง
ใครปิดทางเข้าวะเนี่ย no
ทางเข้าอะไรของนายอะ
เดินไม่ได้เลยครับ
โถ
ได้ทรายมา45อันครับเอ้ยเอ้ย ประตู fail อ่ะ อ๋อเราลืมเปิดโอเค
โถ เกรียน ได้โคมาปะครับเอาโคถ้าได้โคก็เอาทรายเผาเป็นกระจกให้ด้วยครับ
โคผมยัดไว้ในนี้หมดแล้วอะมีเท่าที่มีอะโอเคเอาไปเผากัน
เผาเลย เผาเยอะๆเลยนะเดี๋ยวจะต่อเต็มบ้านต่อ
แซน แซน ใครเอา sand โยนมาให้เราเต็มเลยวะ
เราโยนเอง เอาบั๊กเลยไง
อะไรบักครับ
โอเค
เออ
ทำเป็นหอคอย Watch Tower ดีกว่าเว้ย น่าหนุกอะ
เออ
สูงๆเลย
เอ้ยแล้วคุณตกสิคุณตายนะครับ
ก็แค่ตาย เอ้ยมันสูงไปอะเอางี้แล้วกันถึงเนี้ยพอตรงเนี้ยไม่ต้องใช้
ผมขุดแร่แถวบ้านได้ไหมครับเนี่ย
อะไรครับ
ผมขุดแร่ตรงนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ตรงไหนอะ
ตรงเนี้ยขุดเล่นนะไม่มีอะไรทำอะ
ทำเป็นเหมืองไว้ตรงข้างๆบ้านอะตอนนี้มาข้างหลังบ้าน Watch Tower เราอะ
ข้างบ้าน
ผมทำอะไรดีอ่ะ
นายมาช่วยผมขุดแร่ไหม
ครับผม แล้วบัตร where are you where are you
นายหาเอาอะครับ เนี่ยครับกำลังเริ่มขุดอะ อยู่หน้าบ้านนะ
อ๋อ
เอาไฟไปเผื่อ20อันพอ อยู่หน้าบ้านอ้าน้ำทะลัก
อืม
น้ำทะลักมาได้ไง
โอเค
หมาเอ้ยหนูแล้ว
อ๋อ ทำบันได อ้าววางไม้เฟล เหี้ย
ลอมครับฝากคุณทำทางขึ้นนะครับ
ครับผม
ผมขุดลงไปไม่ก็อาจจะใช้ cobblestone ต่อตัวขึ้นมา เพราะจะไปหาขุดทำห้องว่างๆล่างๆเป็นเหมือง ครับ
อืม
ครับ
ครับ
คุณไปตัดไม้มาเยอะๆได้ไหมครับ
ทำบันไดอยู่อะ
จะสร้างบันไดครับ
ก็สร้างอยู่เนี่ย
สร้างเก็บไว้ในโกเยอะๆเลยนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ลอมครับลงมาระวังตายนะครับ โดดลงมาเลยเย้บุ๊บไม่ตายโอเคเยี่ยม
นี่ไม่ตายเลย
ตาย
เอาตายเหรอวะ
ไม่ตายหรอกครับเนี่ยเสียงโอ้ดังลั่นเลย
ขอโทษครับแสดงว่าเลือดตายไม่เต็มมาเด็
ครับผม คนก็ไม่เต็ม
กลับมาลงหลุมใหม่ครับ
อืม
โอ้พูดก็เหมือนกูจะตายนะ
กลับมาลงสิครับผมจะคืนของครับ
ครับผม
ของเด้งเข้าตัว ไม่มีที่ขุดมาเลยเหรอครับมาตัวเปล่าเหรอ
มีที่
อืม
สี
โอ้
สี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 ไม้ ว้าเอือโอ้โหเหลือครึ่งชีวิต
พวกคุณ พวกเราจะเกิดในบ้านแล้วใช่ปะ
ตายครับ คุณครับทำไมคุณอึดจังครับรู้สึกว่าผมโดดไปทีไรตายทุกทีเลย
ทีเดียวตายทุกทีเหรอครับผมโดนซอมบี้จะคิวตายแล้วเนี่ยครับ
อ้าว
โอเครอดละกินเนื้อซอมบี้
ผมไม่มีเครื่องประคองชีวิตเลย
งั้นคุณก็ต้องแบบ ขุดข้างๆแบบให้มันระดับใกล้ๆกันแล้วคุณถึงค่อยลงมาดีกว่าครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณตายแหลกอะค่ะน่าสงสาร
อืม
อี
ครับผม
ทำไมเราเฟลบ่อยจังวะ
ยอมเสียเลือดซะหน่อยโอ้
ยอมเสียเลือดอันยังวะ
ไม่อยู่อ่ะ มาไม่พออะ
ผมเอา redstone ไปต่อวงจรนะครับ
ได้เลสโซนมาตอนไหนเขาเนี่ย
เนี่ยขุดอยู่เนี่ย stone pickaxe ขุด redstone ได้ไหมครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อ่ะอะ ตีจะแตกแล้วมันเริ่มสูตรมันเริ่มใหม่อะ
สวยไปโอเค watchtower ของเราสูงแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวค่อยต่อเติมใหม่
จะแตกแล้วเย้ จะพังแล้วได้ไหมวะ
ได้ปะ
โอเคไม่ได้อะไรเลย
ขุด
redstone หรอ
คุณขุดแค่นั้นเจอ redstone แล้วเหรอ
ขุดแค่นั้นบ้าอะไรลงมา Y12 แล้วครับจะหลุดโลกแล้วครับ
เอ้ยทำไมลงไปเร็วทำไมลงไปลึกกันเร็วลึกกันเลยครับเร็วและลึกด้วย
เร็วเหรอบ้านเราอ่ะมันอยู่ชั้นบรรยากาศต่ำครับ
ใช่เหรอครับ
เออ
เออบ้านเราวายบ้านเราวายเอ้ยเดี๋ยวก่อนกูอยู่ไหนอะ
คุณลองเช็คดูดิครับ โอ้เวนลาวาเกือบหนีไม่ทัน
ฟุกอยู่ไหนอะฟุก
อยู่ใต้ดินครับ
ใต้ดินตรงไหนอะ
อยู่ในบ้านอ่ะมันมีทางลงอ่ะ
เหรอ
เอ้ยหน้าบ้านอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรวะซอมบี้มาเกิดใกล้
ไหนวะเอ้ย อ๋อเนื้อก็จะหมดตลอดเวลาไหลแล้วมีพวกช็อต
ผมครับไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหนครับ
ๆคอปเอ้ย เอออะไรวะ
ตรงไหนอะฟุกไม่เจอ
ลอมคุณมาหาทางบอกคุณคอปสิครับ
ไม่เจอ ไม่เจอทางลง no ตรงนี้ป่าวะไม่ใช่
ลอมเอ้าลอมลงมายังไงวะเนี่ย ลอมครับ
โอ้ครับผม
คุณลงมายังไงครับเนี่ย
กระโดดลงมา
ตรงนี้มาอะไรครับคนมันเละไปหมดเลยตรงที่ขุดทรายหรือเปล่าวะ
ไม่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
แถวนั้นแหละครับ ระวังตายนะครับ
ตรงนี้เปล่าวะ
ผมเจอรถโตนี่
เอ้ย โอ้ เรือไม่เต็มอะ
ได้โปรดช่วย
อย่านะครับมันมีโอกาสตายเยอะครับ
ที ไม่ทราบว่าจะมาช่วยหน่อยไหมครับผม
redstone ผมขุดไม่ได้ครับไม่มี iron นะ
ฟุกครับตกลงสรุปถ้าโดนโดดลงไปนี่คือตายเลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับถามลอมครับ
ความตายป่ะ
อะไรครับ
โดดลงไปตรงนี้คือตายป่ะ
เนี่ย โดดอะไรครับ
โดดลงไปจากปากหลุมเนี่ยตายป่ะ
โดดในหลุมอะครับ
เออเหลือไม่ถึงหัวใจครับเหลือครึ่งหัวใจครับ
โอเค อุ้ย
โดดลงมามันมีโดดเจ็บสองหลุมนะครับระวัง
no เราเริ่มเพิ่มกัน
<chuckles> หลุมนั้นก็เจ็บแล้วครับ
แล้วจะขึ้นยังไงแล้วจะขึ้นยังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่เล่นด้วย ก็ต้องเอา cobblestone ต่อขึ้นไป
ต่อแบบคนขึ้นได้ครั้งเดียวครั้งคนเดียวใช่ไหม
ครับ มาขุดครั้งเดียว
จะเลยแล้วเราจะลงมาทำไมวะเนี่ย
ลงมาหาแร่
โอ้เจ็บเลย
เย้ฟุกมาแล้ว
อุ้ย
ฮะ
ตรงนี้มันทางลงตรงไหนยังไงวะเนี่ยตรงนี้
ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นไงวะเนี่ย
ช่างแม่งอุ้ยโอ้โอ้
โอ้โห คุณลงมาชั้นล่างอ่ะเวแล้วไง
โอ้
ผมลาก่อนนะครับบ๊ายบายขึ้นก่อน
เออโอเค อะไรครับ อะไรอ่ะ ขึ้นอะไรอ่ะ อ้าว no
ผมหาทางกลับบ้านก่อนนะ โอ้ย ตกหลุมใครวะเนี่ย
ขุดไม่คุยขุดแร่เลยอ่ะ ใจร้ายว่ะเจอทองบ้างเอ้ยไม่ใช่ทองเจอเหล็กบ้างปะ
เจออันเดียวครับเพราะอีกอันมันตกลาวาไปแล้ว
โถ
ขึ้นก่อนดีกว่าครับตอนนี้หาทางขึ้นก่อนดีกว่าฮะ
เดี๋ยวผมทีพีหาคุณก็ได้ฟุก
โอ้โหธานิน
เฮ้ย creeper
เฮ้ย
เออ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮ้ย creeper